ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณได้นำเสนอเรื่อง การพิจารณาปัจจัยการมาช่วงหนึ่ง และมาเสริมด้วยปัจจัยประกอบ ก่อนที่จะตรัสรู้ ซึ่งนำมารับสั่งเล่าไว้ในพระสูตรต่างๆ ในช่วงต่อไปเห็นจะดำเนินไปตาม รายละเอียดในปฏิจจสมุปบาท ก็เรียกว่าให้ประณีตยิ่งขึ้นสืบต่อจากที่ได้กล่าวไว้ในวันก่อนๆ ปฏิจจสมุปบาทมี อธิบายอย่างไร คำว่าปฏิจจสมุปบาทแปลว่าธรรมที่ อาศัยกันและกันเกิดขึ้น ซึ่งเป็นโซ่ของชีวิต เป็นระบบกำเนิดชีวิต หรือกฎเกณฑ์แห่งชีวิตที่ทางพระพุทธศาสนาแสดงว่า ชีวิตทุกชีวิตมีส่วนที่เป็นเหตุเป็นผลอาศัยกันและกันเกิดขึ้นต่อเนื่องกันไม่ขาดสาย เมื่อสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น ก็เป็นเหตุให้ปัจจัยสิ่งอื่นๆเกิดขึ้นติดตามมา ที่เราเรียกว่าปฏิกิริยาลูกโซ่ ที่ไม่รู้จักจบสิ้นไม่รู้จักเบื้องต้นไม่รู้จักเบื้องปลาย ตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ใน นิทานวรรคว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย สงสารคือการเวียนว่ายตายเกิดแห่งชีวิตนี้ไม่รู้จักเบื้องต้นเบื้องปลาย เหตุนี้ท่านจึงเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทว่าองค์แห่งภพหรือภวจักร เป็นลักษณะของวงกลม ที่หมุนนุนเนื่องกันไป ตามกระบวนการของกิเลสกรรมวิบาก เมื่อมีกิเลสก็เป็นเหตุให้ทำกรรมทำกรรมก็รับผลของกรรมรับผลของกรรมก็ กิเลสก็เกิดขึ้นใหม่ก็ทำกรรมใหม่แล้วเกิดผลขึ้นมาใหม่ ก็ทำนองคล้ายๆกับการรับประทานอาหารการแต่งเนื้อแต่งตัวการนิยมชมชอบสิ่งต่างๆที่เราทำอย่างต่อเนื่อง คือถ้าเราแยกระดับระบบความคิดออกไปแล้วก็จะเห็นว่ามันมีกิเลสมันมีกรรมและมีผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำ เราก็พอใจในผลความพอใจนั้นก็เก็บสะสมไว้ภายในจิต ต่อมาก็อาจจะมีสิ่งกระตุ้นมาจากข้างนอกหรืออาจจะ เดี๋ยวนึกสึกนึกขึ้นมาเอง แล้วก็กระทำกรรมอีก ก็เกิดผลขึ้นมาอีกแล้วก็พอใจในผลก็เก็บไปอีก ก็เรียกว่าสะสมไว้ในจิตสันดานผ่านภพชาติต่างๆเป็นอันมาก หลักการในการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้านั้น ทรงจำแนกไว้3ประการด้วยกัน เป็นพระพุทธดำรัสที่ตรัสเอง คือทรงแสดงธรรมเพื่อผู้ฟังรู้ยิ่งเห็นจริงในสิ่งที่เขาควรรู้ควรเห็น แต่ว่าวุฒิภาวะของคนนั้นจะต้องสามารถรู้สามารถเห็นในเรื่องนั้นๆ ส่วนเรื่องที่จริงก็ มันไม่มากหรอก เพียงแต่ว่าจิตของมนุษย์มันวิจิตร วันธรรมะก็ต้องแสดงให้วิจิตรตามออกไป พอจิตวิจิตรทิฏฐิวิจิตรตัณหาวิจิตรมันวิจิตรไปเยอะตรงนี้มันก็ตามไป แต่ว่าโดยเนื้อหาสาระก็คือเพื่อให้ผู้ฟังรู้ยิ่งเห็นจริงในสิ่งที่เขาควรรู้ควรเห็น และเขาต้องสามารถรู้สามารถเห็น พระธรรมเทศนาจะมีการยักย้ายเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เราเรียกว่าอนุโลมเทศนาคือคล้อยตามจริตอัธยาศัยของคน แล้วก็เป็นโวหารเทศนา คือใช้การแสดงที่หลากหลายด้วยภาษาที่นำมาสื่อสาร ประสงค์แสดงธรรมมีเหตุ ที่ผู้ฟังตรองตามพิจารณาตามและถ้าให้ดีเนี่ยคือปฏิบัติตาม แล้วจะสัมผัสอย่างที่พระพุทธเจ้าได้เคยสัมผัส แต่ของพระพุทธเจ้าสมบูรณ์ของเราไม่สมบูรณ์เท่านั้นเอง เช่นเวลาปฏิบัติอะไรก็ตามพึงสังเกตนะฮะเช่นสมมติว่า สามีกับภรรยาทำหน้าที่ของกันและกัน ตามหลักที่ทรงแสดงไว้ในที่ถูกเนี่ย เช่นสามียกย่องนับถือสถานะภรรยา ไม่ดูหมิ่นภรรยา ไม่นอกใจภรรยามอบความเป็นใหญ่ให้ของขวัญให้ของฝากให้รางวัลต่างๆ เป็นการแสดงถึงปัญญาในการครองใจคน เป็นการแสดงให้เห็นเรื่องความบริสุทธิ์ใจความจริงใจที่ตนมีต่อปัญญาตนเอง จะเป็นการแสดงให้เห็นเรื่องความรักความหวังดีต่อปัญญาของตน ก็สามารถครองใจเธอไว้ได้ ฝ่ายปัญญาเองก็จัดการงานดีสงเคราะห์คนข้างเคียงของสามีดีไม่นอกใจสามี รักษาทรัพย์ที่สมบัติที่สามีหามาได้ ไปด้วยความเรียบร้อยรู้จักบริหารจัดการให้เป็นไปด้วยดีแล้วก็ ขยันไม่เกียจคร้านในการงานทั้งปวง แต่อย่างเราก็จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของปัญญาเรื่องความบริสุทธิ์ใจความจริงใจและก็ความรักความมุ่งดีต่อสามี ก็กลายเป็นใจที่ประสานใจ แต่เนื้อหาสาระของธรรมะเหล่านั้นเนี่ย ถ้าเราสงเคราะห์เข้าในคุณของพระพุทธเจ้าคืออะไร ก็คือปัญญาคุณบริสุทธิ์ที่คุณแล้วก็มหากรุณาคุณ เพียงแต่ว่าระดับการครองเรือนมันก็สัมผัสได้ระดับหนึ่ง ก็สามารถจะครองเรือนครองสุขได้แล้ว และทีนี้ถ้าหากว่าจะเกิดความกระตือรือร้นเกิดความมุ่งมั่นที่จะสัมผัสผลในลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ก็เพียรพยายามปฏิบัติต่อไป และผลที่สูงก็จะเกิดขึ้นไปโดยลำดับ ผลทรงแสดงมีเหตุ ที่ผู้ฟังตรองตามพิจารณาตามปฏิบัติตาม แล้วก็จะเห็นจริง ทีนี้พอเห็นเนี่ยมันก็บอกกล่าวใครไม่ได้ มันเหมือนสัมผัสตรงทางประสาทสัมผัส เช่นว่าเปรี้ยวหวานมันเค็มเนี่ยเอาก็จริงเราก็บอกใครไม่ได้ หวานยังไงเปรี้ยวยังไงเค็มยังไงมันยังไง ก็ต้องส่งให้เขารับประทานเอาเอง ธรรมะปฏิบัติก็มีลักษณะอย่างนั้น แต่ที่แน่นอนที่สุดคือคำสอนนั้นอัศจรรย์ มันเป็นสัจธรรม ที่เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ผู้ปฏิบัติตามจะรับผลตามสมควรแก่เหตุ แต่ว่าก็ทรงแสดงเหตุเพื่อผลสูงสุดเอาไว้และผลสูงสุดก็ยังมีอยู่ เพียงแต่ว่า เราจะเดินไปถึงหรือไม่แต่นั้นเอง ทำนองแผนที่เดินทางที่บอกทางไปเชียงใหม่ไว้ให้ เราก็เดินทางขึ้นเหนือไปตามเส้นทางที่จะไปเชียงใหม่ ก็ไปตามลำดับนะฮะไม่ถึงเชียงใหม่ก็ไม่ได้หมายความว่าเชียงใหม่ไม่มี เชียงใหม่ก็ยังมีเพียงแต่ว่าเราไปไม่ถึงเราไปยังไม่ถึงเท่านั้นเอง แต่ที่จริงก็ใกล้ขึ้น ธรรมะในภาคของการปฏิบัติก็มีลักษณะอย่างนั้น เป็นการมีธรรมที่ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆมีรูปเป็นขั้นบันได แม้ในเรื่องเดียวเนี่ย เช่นท่าทีต่อคนต่อสิ่งมีชีวิต ในระดับของศีลเนี่ยขอเพียงแต่ว่าอย่าฆ่าก็พอ แต่ถามว่าถ้าฆ่านั้นผิดศีลอย่างเดียวหรือผิดธรรมะด้วยมันก็ผิดธรรมะด้วย แต่ว่ามาตรการของศีลเนี่ยมันเป็นบทบัญญัติ ที่จะต้องมีการให้โทษให้คุณกัน แต่ว่า เป็นเรื่องโทษคุณที่คนนั้นประจักษ์ด้วยตัวเอง เป็นไว้แต่ในบางกรณีที่มันไปเกี่ยวข้องกับ อาญาของแผ่นดิน เช่นว่าการฆ่าคนการลักทรัพย์ การหลอกลวงต้มตุ๋นการจุดฆ่าอนาจารซึ่งที่จริงมันก็ผิดศีล สี่ข้อ แต่พอดีมันไปผิดกฎหมายบ้านเมือง เมื่อผิดศีลไปแล้วก็คือผิดทันทีศีลนั้นมันผิดทันที แต่กฎหมายบ้านเมืองก็จะผ่านลำดับขั้นตอนในการ สืบสวนสอบสวนในการ พิพากษาวินิจฉัยก็ผ่านขั้นตอนไปตามที่ท่านกำหนดเอาไว้ในเรื่องนั้นๆ ตอนนั้นปฏิจจสมุปบาทเนี่ย จึงทรงมีวิธีแสดงให้สมควรแก่ฐานะของบุคคล เพื่อทำให้ทรงแสดงปฏิจจสมุปบาทเมื่อเราสังเกตดูให้หมดแล้วมันก็ มีแนวหลักอยู่4แนว และหนึ่งคือแสดงจากเบื้องต้นไปตามลำดับจนถึงชราและมรณะ ก็ตามโครงสร้างที่ว่าอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณแล้วก็ไปเรื่อยไป ชรามรณะโสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสนะฮะคือส่วนของทุกขสัจ และทรงแสดงจากปลายคือชรามรณะจากอุปายาสมานี่แหละ แล้วก็ขึ้นมาถึงอวิชชา อย่างหนึ่งทรงแสดงช่วงกลาง ซึ่งมักจะเป็นผัสสะบ้างเวทนาบ้างตัณหาบ้างอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็เวียงขึ้นบนก็ได้ลงล่างก็ได้นะฮะ เพราะตรงนี้เราจะลืมว่าผัสสะนั้นเป็น อัพยากฤต เวทนาก็เป็นอัพยากฤต คือเรียกว่า อัพยากตธรรม ตัณหานั้นเป็นผู้สมุทัยสัจ ทีนี้ตัวผัสสะกับเวทนานั้นที่จริงก็เป็นทุกขสัจ ตกลงว่าไอ้คู่นี้มันก็มีทั้งทุกข์ทั้งสมุทัย พอแสดงโยกขึ้นก็ได้โยกลงก็ได้ แต่โยกไปทางหัวก็ไปเจอกับพวกเดียวกันก็คืออวิชชากับสังขาร วิญญาณ ถ้าไปลงข้างล่างมันก็ไปเจอชาติกับเจอภพ มาเจออุปาทาน ภพชาติก็คือกิเลสกรรมเช่นเดียวกัน ก็นำไปสู่ความทุกข์คือชาติชรามรณะโศกะ แล้วก็ทรงแสดงจากช่วงกลาง จะเรียงลำดับ มหาชรามรณะ คือแทนที่จะขึ้นไปที่หัวมันก็ลงมาที่ข้างล่าง แต่ทั้งหมดนั้นพึงสังเกตว่าก็คงมีกิเลสมีกรรมมีวิบากอยู่ จะเริ่มแสดงยังไงก็ได้มันก็กระทบกระเทือนถึงกัน ทรงจะ จำแนกแสดงตามความหมายแห่งองค์ธรรมที่ปรากฏในปฏิจจสมุปบาทแต่ละข้อเนี่ย ไว้ด้วยสอง วิธี ในวิภังคสูตรในนิทานวรรคสังยุตตนิกายเนี่ย ก็ทรงจำแนกแสดงลักษณะ หรือสภาวะของ องค์ธรรมเหล่านั้น ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าจะทำความเข้าใจคือว่า จากที่บอกท่านฟังแล้วนะฮะว่า บางทีก็ซ้ำนะ องค์ธรรมก็ซ้ำอยู่อย่างนั้น คือทิ้งมันไม่ได้ เมื่อเราอธิบายจากตอนปลายมหาโคตรนะฮะ ชราเนี่ยคืออะไร ชราคือความแก่ภาวะของความแก่ฟันหลุดผมงอกหนังเหี่ยวความเสื่อมแห่งอายุความแก่หอมแห่งอินทรีย์ของบุคคลสัตว์นั้นแสดงว่าชรา ชราก็คือคนแก่ที่เราแก่แก่กันเนี่ยนะฮะแก่มากแก่น้อยก็ตามอาตมาก็แก่ท่านผู้ฟังก็แก่ แต่ว่าใครแก่มากแก่น้อยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ไม่มีใครที่หนุ่มกว่าคนอื่นด้วยประการทั้งปวง เพราะเพียงปฏิสนธิมา1 วินาทีเนี่ยมันก็เริ่มแก่แล้ว เริ่มเลื่อนไหลก็สู่ความแก่แล้ว และมรณะคืออะไรคือความเคลื่อนภาวะของความเคลื่อนความทำลายความอันตรธานมฤตยูความตายกาลกริยาความแตกแข่งขัน การทอดทิ้งซากศพ ความขาดแห่งชีวิตอินทรีย์จากหมู่สัตว์นั้นๆของเราสัตว์นั้นๆอันนี้ก็คือเรื่องของความตายคือตายจริงๆกันนะ ตายอย่างที่คนตายสัตว์ตายสิ่งทั้งหลายตายนะ แต่ว่าปริยายของธรรมะตรงนี้มันพูดเรื่องอะไร นะถ้าเราพูดถึงกุศลนะกุศล มันก็มีการพูดถึงความตายเหมือนกันเช่นว่าความประมาทเป็นทางแห่งความตายความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตาย อันนั้นก็หมายความว่าในชีวิตนี่แหละในขณะที่เรามีชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่นี่แหละ แต่ถ้าเราประมาทก็ชื่อว่าตายแล้ว ถ้าไม่ประมาทก็ชื่อว่ายังไม่ตายแม้แต่เขาตายไปแล้ว เพราะในปริยายตรงนี้มันก็ต้องมองให้ดีว่าพูดปริยายไหน คือบางครั้งบางคราวเนี่ยเราไปด่วนตัดสินอะไรเลยไม่ได้ มันจะต้องพูดกันให้เข้าใจเสียก่อน คือบางครั้งบางคราวก็ต้องดูข้อความข้างต้นนะฮะข้างบนเนี่ยว่าข้อความเนี่ยมันเชื่อมต่อกันมาอย่างไง แต่ถ้าที่มันอยู่ในชุดตรงนี้จงชรามรณะแล้วจะชรากับมรณะความหมายอย่างนี้ จะหมายไปอย่างอื่นประเด็นที่น่าห่วงใยก็คือประเด็นเรื่องชาติคือชาติ ในสังคมพวกเราระยะหลายปีมาเนี่ยมีการอธิบายกันมันๆไปหน่อย พูดทำนองถึงเกิดของความคิด คิดว่าเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้เราเป็นอย่างโน้นเราเป็นอย่างนั้นหรืออยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นเนี่ยถือว่าชาติ ก็แสดงว่าชาติมันอยู่ในจิตในทีละขณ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 ะเนี่ย พระพุทธเจ้าไม่เรียกว่าชาติ ส่วนใครจะเรียกว่าชาติก็เป็นเรื่องของคนนั้นนะฮะ แต่เราพูดถึงอุปาททิฏฐิภังคะนะได้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันเป็นวิตก เป็นวิตกบทคือทางดำเนินของความคิด แต่ก็ไม่เรียกว่าชาติ คืออย่าลืมว่าพยัญชนะที่สื่อสารออกไปนั้นจะต้องสองอรรถะ และฐานนั้นสามารถจินตนาการได้ คือสามารถนึกได้ว่าหมายถึงอะไร เพราะพยัญชนะที่จริงมันเป็นสมมติแต่ตัวอรรถะนั้นเป็นตัวจริงคือเนื้อหามันเป็นตัวจริง แต่เราทำยังไงว่า พยัญชนะที่พูดออกไปเนี่ยมันบ่งบอกถึงอรรถะที่ตรงกัน เช่นเราพูดถึงเกลือเนี่ยผู้ฟังก็นึกถึงความเค็ม พูดถึงน้ำตาลบุคคลก็นึกถึงความหวานนึกถึงสีขาว หรือว่าสีน้ำตาลสีอย่างอื่นก็ได้นะน้ำตาลมันก็หลายอย่าง คือถึงเกลือถ้านึกถึงรสแล้วก็คือเค็มแต่นึกถึงรูปแบบเนี่ยมันก็มีเยอะนะ ก็รูปแบบก็มีความหลากหลาย เพราะรูปแบบนี่มันหลากหลายได้นะฮะแต่ว่าเนื้อหานี่มันไปหลากหลายไม่ได้ เนื้อหาไม่จะต้องลงกันสมกัน เพราะเมื่อทรงใช้กรรมชาติเนี่ย อรรถะกับพยัญชนะคือภาษากับเนื้อหาเนี่ยมันลงกัน แล้วก็ลงกันทุกคนทุกแห่ง เดี๋ยวนี้ยังมีการพูดที่น่าเกลียดมากที่สุดเนี่ยคือพูดว่าพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้นิพพานก็ภายใต้ต้นโพธิ์นั่นเองอันนี้คือน่าเกลียดมาก เพราะว่าประสูติก็คือประสูติประสูติก็คือเกิด ตรัสรู้นั้นเมื่อประชนพรรษา35เต็มประสูติเมื่ออายุยังเป็นนาทีมานะ แล้วก็นิพพานเนี่ยเมื่อประชนพรรษา80มันไปยึดโยงกับประวัติศาสตร์ มันเป็นกาลเทศะกลุ่มคนบุคคล เหตุผลในด้านต่างๆมันไม่เหมือนกันเลย แต่เพียงแต่ว่าไปยึดโยงอยู่ที่ในองค์ของ เจ้าชาติตถะหรือพระพุทธเจ้า แต่ว่าในพระรูปกายก็เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ตอนมาสู่ก็เป็นเด็ก เด็กเล็กๆเพียงแต่ว่าแสดง ถึงกฤษดาวิหารบุญญาธิการคือเดินด้วยพระบาทได้7 ก้าว ตอนตรัสรู้ก็พรรษา35ผ่านการแต่งงานมีพระโอรสมาแล้ว ตอนนิพพานก็ประชนพรรษา80แล้ว รับสั่งแสดงว่า ร่างกายของพระองค์แก่งอมเหมือนเกวียนที่ซ่อมโดยไม้ไผ่ ไม่ใช่ทัพพสัมภาระเกวียนที่จะรับของหนักได้อีกต่อไป แต่ก็มีการนำอธิบายกันจนเกิดความสับสนและขยายผลออกไปเยอะ บางทีก็มีแผ่นพับแผ่นปลิวแจกจ่ายไปในที่ต่างๆแล้วก็อ้างว่าอาจารย์เขาค้นพบแล้วอาจารย์คุณเป็นใคร เวลาตั้ง 2,500 กว่าปีนะฮะไม่มีใครไปอธิบายอย่างนั้น เลยนิ่งๆเรามาอธิบายเอาขนาดพระอรหันต์ท่านอธิบายตรงกับที่พระพุทธเจ้า เรื่องตรงนี้จะต้องทบทวนโดยอรรถะและก็โดยพยัญชนะ หมายความว่าทั้งรูปแบบและเนื้อหานั้นจะต้องตรงกับที่ทรงนิยามเอาไว้ เพราะชาติจึงทรงนิยามว่าชาติคือความเกิดการบังเกิดความยังลงเกิดเกิดจำเพาะ ความปรากฏแห่งขันธ์ความได้อายตนะครบในหมู่สัตว์นั้นๆของเราสัตว์นั้นๆอันใดดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าความเกิด เพราะความเกิดที่ทรงแสดงเนี่ย หมายถึงการเกิดในกำเนิดทั้งสี่กำเนิดมันมีสี่ กำเนิดสี่คติห้าวิญญาณทิฏฐิเจ็ดสัต วิญญาณทิฏฐิ เจ็ดสัตวาสเก้าอะไรเนี่ยฮะ มันเป็นเรื่องลงตัวของมันอย่างนั้น มันเป็นสิ่งที่มีอยู่ก่อน การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็มาค้นพบแล้วก็นำมาเปิดเผยชี้แจงแสดง ในกำเนิดสี่ก็คือเกิดในครรภ์ เกิดในไข่ เกิดในของสกปรกเกิดในผุดขึ้นนี้จึงเรียกว่าความเกิด ทีนี้อุปาทานก็มีสี่ แต่แก่กามุปาทานถือมั่น โดยหน้าความใคร่ในสิ่งที่ใคร่ สิ่งที่ใคร่นั้นเรียกว่าวัตถุกามสิ่งที่เป็นเหตุให้ใคร่นั้นคือเรียกว่า เป็นกิเลสกามเพราะวัตถุกามกับกิเลสกามนั้น ไอ้วัตถุกามไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะฮะ คือถ้าใจเราไม่มีปัญหาเขาก็อยู่อย่างที่เขาอยู่ แต่เราไปกำหนดค่าไปตีค่าไปประเมินค่าเขา แต่ใจเราก็ไปกำหนัด เพลิดเพลินชื่นชมยินดีในสิ่งเหล่านั้น ทิฏฐุปาทานถือมั่นด้วยอำนาจของความเห็น ความเห็นนั้นก็หลายระดับ แต่มันก็สืบเนื่องมาจากเห็นว่าตนเองเป็นตัวเป็นตน เช่นว่าเราเป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้าเป็นเราเรามีอยู่ในขันธ์ห้าขันธ์ห้ามีอยู่ในเรา ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญนะมากนะฮะ คล้ายๆกับเป็นลิ่มสลัก ปิดกั้นประตูพระนิพพานเอาไว้ หมายความว่าคนที่จะเข้าสู่ประตูพระนิพพานได้เนี่ยต้องถอดลิ่มสลักตรงนี้ออกไป ถอนว่า เอโสเมอัตตานั้นเป็นตัวตนของเราออกไป พอยังถอนไม่ได้มันก็ เข้าสู่ประตูนิพพานไม่ได้ แล้วทิฏฐิเหล่านั้นก็กระจายตัวเองออกไปทั้งเรื่องกรรมบ้างเรื่องสังสารวัฏบ้างก็มีนัยยะที่วิจิตรพิสดารนะฮะ แต่ทิฏฐิในที่นี้หมายถึงมิจฉาทิฏฐิ เพียงแต่ว่ามีความเข้มข้นระดับไหนล่ะ อาจจะห้ามสวรรค์ อาจจะห้ามนิพพานหรืออาจจะห้ามเฉพาะนิพพานไม่ห้ามสวรรค์ เพราะความเห็นผิดบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้รุนแรงอะไรเท่าไหร่ ก็ยังเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้คนกระทำความดีได้ก็แสดงว่า เขาไม่มีโอกาสจะบรรลุนิพพานเขาเรียกว่ามัคคาวร หรือห้ามนิพพาน เพราะอะไรเพราะเขายังยึดติดในตัวตนอยู่นะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอก คือถ้ายังยึดติดในตัวตนอยู่เป็นตัวตนเที่ยงแท้แน่นอนอยู่สถิตอยู่ที่สวงสวรรค์อะไรก็ไม่รู้แหละ คือชั่วกับชั่วกันชั่วนิรันดรเนี่ยมันก็แสดงว่าอัตตามันเที่ยง อัตตามันเที่ยงมันก็ไม่ใช่นิพพานนะ เพราะเขาไม่ต้องการไปเอง เพราะว่าตรงนี้เป็นตัวลิ่มสลัก เหมือนกับกลอนประตูที่ปิดไว้นะฮะล็อกไว้ เราก็เข้าไปไม่ได้ ศีลปตุปาทานถือมั่นโดยศีลโดยวัดโดยข้อปฏิบัติที่คุ้นเคยทำมาจนชินเป็นปกตินิสัยแม้บางทีนี่เป็นเรื่องดีนะ แต่ยึดติดในแนวที่เรียกว่าอย่างนี้ทอนถูกต้องอย่างอื่นไม่ถูกต้องนะฮะเช่นในวงการชาวพุทธเราในปัจจุบัน เราก็ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เราปฏิบัติว่าถูกต้อง พุทโธเท่านั้นถูกต้องสัมมาอรหังถูกต้องยุบหนอพองหนอเท่านั้นถูกต้องรู้รูปนามเท่านั้นถูกต้องก็ว่ากันไปเยอะแยะไปหมดเลย ที่จริงมันก็ถูกด้วยกันมันเป็นเพียงมรรคแต่นั้นเอง คือมรรคก็เหมือนกับถนนนะฮะ คนมากรุงเทพไม่จำเป็นจะต้องไปมาด้วยถนนใดถนนหนึ่ง แต่เนื้อหาสาระก็อยู่ที่ถึงกรุงเทพนั่นคือเนื้อหา ไม่ใช่ไปกำหนดไว้ที่ถนน คนไปยึดติดที่ถนนอยู่แล้วก็ไปทะเลาะกับคนอื่นนี่คุณมายังไงคุณมาถนนคนละถนนกับผมมันถึงกรุงเทพได้ยังไงมันก็ ไม่ใช่เหตุผล แล้วก็อัตวาทุปาทานถืออัตวาทะว่าตน ตนเป็นอย่างนั้นตนเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นมานะนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นมานะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราจะแยกเอาเฉพาะทิฏฐินั้นเป็นความเห็น อันนี้ก็ถือเป็นอัตตาตัวตนก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมทั้งหมดเนี่ยที่จริงเขาก็เชื่อมโยงถึงกัน ก็ทั้งหมดแต่ถ้ามีก็มีหมดอ่ะ คือถ้าไม่มีก็ไม่มีไปด้วยกัน แต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะลึกซึ้ง เช่นกามุปาทานและทิฏฐุปาทานเนี่ย คือดับทิฏฐุปาทานได้ง่ายกว่ากามุปาทาน แต่ศีลปตุปาทานกับ กามุปาทานก็เหมือนกันนะ รับศีลปตุปาทานเนี่ยง่ายกว่ากามุปาทาน เพราะกามุปาทานเนี่ยเมื่อมันเป็นกามราคะสังโยชน์คนที่ไปตัดได้ก็คือระดับพระอนาคามี ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบูรณนธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี